สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาให้ความรู้นะครับในเรื่องของเกี่ยวกับภัยของไขมันสะสมในร่างกายของเรา ซึ่งไขมันในร่างกายนะครับก็จะมีอยู่นะครับแบ่งเป็น 3 ตำแหน่งด้วยกันนะครับตำแหน่งแรกก็เป็นสิ่งที่ไขมันที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันอยู่แล้วเราเรียกว่าไขมันในหลอดเลือด ซึ่งไขมันในหลอดเลือดเนี่ยก็แบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือไขมันคอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันไตรกลีเซอไรด์นะครับไอไขมันพวกนี้นะครับเวลามันอยู่ในหลอดเลือดของเราเนี่ยนะครับมันก็ยังมีไขมันเลวนะครับที่ทำหน้าที่ในการนะครับ ไหลเวียนอยู่ในกระแสเลือดและก่อให้เกิดการสะสมไขมันคอเลสเตอรอลตามผนังหลอดเลือดแต่ก็จะมีไขมันดีด้วยนะครับที่เราเรียกว่าไขมัน HDL นะครับทำหน้าที่ในการนำไขมันที่ก่อให้เกิดการอุดตันตามผนังของหลอดเลือดนี่แหละนะครับเข้าไปจัดการภายในตับแต่ก็ไอไขมันหลอดเลือดเนี่ยนะครับมันก็เป็นผลจากการที่เราเนี่ยมีไขมันอีก2ชนิดที่สูงเกินกว่ามาตรฐานหรือสูงเกินกว่าความปลอดภัยนะครับไขมันอันแรกก็คือไขมันชั้นใต้ผิวหนังนะครับซึ่งเราก็อาจจะมองเห็นเป็นไขมันที่ทำให้เราเนี่ยดูไม่สวยนะครับดูไม่ firm นะครับหรือบางครั้งอาจจะมองเห็นเป็น เราเนี่ยนะครับมีเป็นเซลลูไลท์นะครับหรือผิวเปลือกส้มเป็นต้นสิ่งเหล่านี้มันอาจจะแลดูไม่ได้อันตรายมากนะครับแต่ก็กลับเป็นการเพิ่มความเสี่ยงของโรคพวกกลุ่มอาการเมตาบอลิกซินโดรมได้เช่นกัน ส่วนไขมันที่อันตรายที่สุดนะครับก็คือไขมันชนิดที่3นะครับที่เรียกว่าไขมันช่องท้องของเรานั่นเองนะครับดังนั้นนะครับไอ้ไขมันช่องท้องเหล่านี้มัน ไม่ได้แค่ทำให้รู้สึกว่าคนอ้วนแปลว่าเราเนี่ยตัวใหญ่กว่าคนทั่วไปแต่ภาวะที่เราอ้วนเนี่ยจึงเกิดจากภาวะก้อนของไขมันนะครับเกิดการแทรกนะครับเกิดการตันนะครับเกิดการเกาะในอวัยวะต่างๆจนก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมานะครับหรือเราอาจจะเรียกโรคเหล่านี้ว่าโรค NCDs บ้างนะครับหรือว่าโรคเสื่อมบ้างก็ตามนะครับซึ่งไอ้ไขมันเหล่านี้นะครับก็จะก่อให้เกิดผลเสียอย่างแรกเลยนะครับต่อระบบที่เรียกว่าระบบหลอดเลือดและหัวใจเนื่องจากว่าไขมันช่องท้องมันเยอะมากโอกาสที่ไขมันเหล่านี้จะก่อให้เกิดการแพร่กระจายเข้าไปในหลอดเลือดแล้วก่อให้เกิดโรคไขมันเลือดสูงก็มีตามมานะครับไขมันในเลือดที่มันสูงขึ้นก็จะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงของการที่ไขมันเนี่ยอุดตันตามผนังหลอดเลือดนะครับจึงก่อให้เกิดภาวะไขมันอุดตันนะครับหลอดเลือดตีบถ้าตีบที่สมองก็เสี่ยงต่อการเป็นอัมพฤกษ์ตีบที่หัวใจก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจตีบที่ปลายนิ้วมือนิ้วเท้าก็เสี่ยงต่อการเป็นพวกโรคปลายประสาทชานั่นเองนะครับการที่ไขมันอุดตันตามผนังหลอดเลือดนานเข้าหลอดเลือดเริ่มตีบเราจะมีปัญหานะครับของการเป็นโรคความดันโลหิตสูงความดันโลหิตสูงนานๆหัวใจทำงานหนักก็ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจโตนะครับยิ่งหลอดเลือดเกิดการอุดตันด้วยไขมันนะครับที่หัวใจ ก็จะทำให้เป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด สุดท้ายก็นะครับจะส่งผลให้เป็นโรคหัวใจล้มเหลว แล้วก็เสียชีวิตในที่สุด ช่องท้องเรานอกจากมีหัวใจละนะครับ ก็ยังมีปอดด้วย หากเรามีไขมันหน้าท้องเยอะนะครับ ไขมันช่องท้องเยอะ ก็จะทำให้ปอดของเราเนี่ยทำงานไม่เป็นอิสระ ก็จะทำให้ปอดเนี่ยขนาดเล็กกว่าคนปกติ พอปอดขนาดเล็ก การแลกเปลี่ยนอากาศก็เริ่มไม่ดีละ การจัดการเลือดดำก็จะแย่ลงนะครับทำให้เราจะมีอาการง่วงเหงาหานอนตลอดเวลานะครับ โดยเฉพาะท่านั่งหรือว่าขณะที่เราขับรถนะครับ การที่เราแลกเปลี่ยนอากาศ เป็นจากเลือดดำเป็นเลือดแดงไม่ดี ร่างกายก็จะมีการสั่งให้เราเนี่ย มีการหายใจที่ถี่ขึ้นนะครับ จนบางครั้งเราแค่รู้สึกว่าเรานั่งเฉยๆเนี่ยเราก็จะมีปัญหาเรื่องของการเหนื่อยง่ายละนะครับ ยิ่งตอนนอนนะครับ ไขมันช่องท้องเราเนี่ยจะเกิดการตีกลับมาที่หน้าของเรานะครับทำให้ปอดเกิดการทำงานหนัก ปอดรับน้ำหนักของไขมันหน้าท้องไม่ไหวนะครับ ก็จะทำให้เรามีปัญหาการนอนกรนบ้างแหละนะครับ ยิ่งน่ากลัวที่สุดก็คือปัญหาของการหยุดหายใจขณะหลับนะครับ ก็คือเราจะหยุดหายใจไปเลยทำให้เซลล์สมองเกิดการเสื่อมได้เร็วขึ้นนะครับ และทำให้สมองเราเนี่ยก็จะปลุกให้เราเนี่ยตื่นขึ้นมาหายใจขณะหลับตลอดเวลานะครับ โดยที่เราอาจจะรู้ตัวหรือเราไม่รู้ตัวเนาะนะครับ ผลที่ตามมาครับถึงเราตื่นเช้ามา ถึงแม้ว่าเราจะนอนเป็น 8 ชั่วโมงบ้างแหละนะครับ 9 ชั่วโมงบ้างแหละ ตื่นมาจะไม่สดชื่น เพราะเราจะมีช่วงของการนอนหลับลึกที่น้อยมากเลยนะครับ ที่สำคัญตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีอาการปวดที่ศีรษะหรือท้ายทอยก็ได้นะครับ ที่สมองของเราพอเราได้รับออกซิเจนที่น้อยลงนะครับ ก็จะทำให้สมองเราเสี่ยงต่อการเป็นโรคอัลไซเมอร์มากขึ้นนะครับ หากหลอดเลือดสมองเกิดการตีบตันนะครับ ก็ยังเป็นอัมพฤกษ์ได้อีก ในอวัยวะตับนะครับ ตับก็สำคัญต่อกระบวนการการจัดการไขมันในร่างกายนะครับ ถ้าไขมันในเลือดเยอะตับก็ต้องทำงานหนักด้วยนะครับ โอกาสที่ทำให้เป็นตับอักเสบ พอตับอักเสบ ตับจัดการไขมันได้ แย่ลงได้ช้าลง ไขมันที่ตับก็จะจัดการได้แย่ลง ไขมันก็จะเกาะที่เนื้อเยื่อตับ ก็จะเป็นไขมันพอกตับนะครับ ไขมันพอกตับไปนานๆ ก็อาจจะทำให้ตับเนี่ยพัฒนากลายเป็นมะเร็งตับก็ได้นะครับ การที่เราเป็นโรคเบาหวานนะครับเหตุปัจจัยหนึ่งนะครับ ไขมันช่องท้องก็เป็นการเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวานเช่นกันนะครับ เพราะไขมันหน้าท้องจะเป็นตัวนะครับ ทำให้น้ำตาลในกระแสเลือดมันลดลงช้ากว่าปกติ ร่างกายจะเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นภาวะ insulin resistance หรือว่า ดื้อต่ออินซูลินนั่นเองนะครับ แต่ตับอ่อนก็ยังคงทำงานหนักต่อไปเพื่อจะพยายามลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ตับอ่อนจะทำงานหนักจนจะกลายเป็นตับอ่อนอักเสบ หรือกลายเป็นมะเร็งตับอ่อนก็ได้ โรคไตนะครับ ความดันที่สูงขึ้น จะทำให้หน่วยไตที่มีขนาดเล็กนะครับ ต้องรับแรงดันที่สูงอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา หน่วยไตเริ่มเสื่อมก็จะทำให้เป็นโรคไตเสื่อมได้ ช่องท้องของเรานะครับทางเดินอาหารนะครับเราอ้วนมากคอเลสเตอรอลเยอะโอกาสที่ร่างกายจะสร้างคอเลสเตอรอลเป็นน้ำดีแล้วทำให้เราเป็นนิ่วในถุงน้ำดีก็มีสูงมากขึ้นนะครับรวมถึงอาจจะมีปัญหาเรื่องของการกรดไหลย้อนท้องผูกนะครับท้องผูกนานๆก็เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งลำไส้ได้ด้วยนะครับจนถึงข้อเข่าของเรานะครับเมื่อไรก็แล้วแต่ที่เราอ้วนขึ้นเข่าของเรานะครับมันอ้วนไม่ทันตัวนะครับก็จะเสี่ยงต่อการเป็นข้อเข่าเสื่อม รวมถึงนะครับหากไตของเราเนี่ยมีความเสื่อมการกระจัดโปรตีนพิวรีนออกทางไตได้ไม่ดีนะครับก็พิวรีนก็จะเปลี่ยนเป็นยูริกแล้วยูริกก็จะสะสมตามข้อต่างๆของร่างกายนะครับจนทำให้เราเป็นโรคเกาต์ก็ได้เห็นไหมครับไขมันช่องท้องไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับที่จะก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บมากมายเลยนะครับแล้วถ้าไขมันมันเยอะขนาดนี้ละนะครับอะไรเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ร่างกายเนี่ยไขมันสะสมเยอะขนาดนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็ไม่พ้นเรื่องของคำว่าโภชนาการหรืออาหารการกินของเรานั่นเองนะครับที่เรากินแบบด้วยความไม่เข้าใจของคำว่าโภชนาการที่ถูกต้องนะครับรวมถึงการขาดการออกกำลังกายด้วยแล้วตอนนี้นะครับเราจะทราบได้อย่างไรล่ะนะครับว่าเราเนี่ยมีไขมันในร่างกายของเราเนี่ยเท่าไหร่ละ วิธีที่แม่นยำนะครับแล้วก็ง่ายต่อเราเลยนะครับก็คือนะครับใช้เครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายนะครับในการตรวจวัดไขมันในร่างกายซึ่งมันเป็นเครื่องที่เป็นเทคโนโลยีระดับสูงเลยนะครับที่เราใช้ BIA หรือคำว่า Bioelectrical Impedance Analysis นะครับในการปล่อยกระแสไฟฟ้าเพื่อประเมินถึงระดับไขมันในร่างกายของเรานะครับมีความแม่นยำถึงประมาณสัก 96% ของ DEXA กันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราแนะนำให้คนทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มคนที่เราคิดว่าเราสุขภาพดีอยู่แล้วหรือกลุ่มเสี่ยงนะครับเราจะต้องรู้ค่าของไขมันในร่างกายนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นเนี่ยนะครับมันกำลังอยู่ในระยะของการไม่แสดงอาการก็อาจจะเป็นไปได้นะครับดังนั้นการรู้ตัวแต่เนิ่นๆสำคัญมากเลยการที่เราจะรู้ว่าแล้ววันนี้เรามีค่าของไขมันในร่างกายไขมันหน้าท้องนะครับถึงระดับที่ทำให้เรามีความเสี่ยงระดับไหนละนะครับวันนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนจะต้องรู้ให้ได้เลยนะครับแต่หากวันนี้ครับเราแค่ดูจากตัวของเราแล้วเราก็รู้แล้วแหละว่าไขมันของเราเนี่ยเกินอย่างแน่นอนนะครับ แล้วเราต้องการที่จะลดไขมันในร่างกายนะครับก็มีอยู่2วิธีนะครับที่อยากจะ พูดในวันนี้นะครับก็คือ 1 การออกกำลังกายให้ได้ประมาณสักครั้งละ 45 ถึง 1 ชั่วโมงนะครับ1สัปดาห์ 5 วันให้ได้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าถึงเราทำได้การออกกำลังกายสามารถลดไขมันได้ไม่เกิน 20% นะครับแท้ที่จริงแล้วอีก 80% คือ การที่เราเลือกใช้โภชนาการที่ถูกต้องนะครับก็คือครบมื้อ ครบหมู่ ครบสัดส่วนแถมคลีนปรุงคลีนสารพิษง่ายกว่าและสำคัญกว่า ดังนั้นครับหากวันนี้นะครับเราเป็นหนึ่งคนที่ต้องการดูแลรูปร่าง และสนใจสุขภาพ โภชนาการสมบูรณ์แบบ ครบมื้อ ครบหมู่ ครบสัดส่วน คลีนปรุง คลีนสารพิษ จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการลดไขมันของเรานะครับ และเรานะครับสุขภาพที่ดีห่างไกลโรคเสื่อม เราสามารถมีชีวิตและสุขภาพที่ดีอย่างแน่นอนครับ